สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย Channel กระแตน้อยพามา เบิ่งไร่มันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มันกำลังงาม ใส่ปุ๋ยทางใบพี่น้อง บ่าวกำเพิ่นใส่ปุ๋ย มันกับหญ้าเกิดเท่ากันละพี่น้อง มึง หญ้ากำลังพะเยาะพะแยะขึ้น มันก็กำลังงาม ค่ะพี่น้องมาย่างเบิ่งมัน มาแต่เช้าพี่น้อง มาชมไร่มัน ในไร่มันนี่ก็มี ต้นไม้หลายแหน่พี่น้อง กระแตน้อยบ่ได้เอาออก ว่าเอาไว้ หญ้าก็กำลังเกิดหลายพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งขนาดต้นมันพี่น้อง ต้นมันก็ต้น พอดีกำลังงาม มันกำลังงาม อืมหญ้าก็กำลังเกิด มี อยู่นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel กระแตน้อยได้ตำกุ้งสดสายบัวพี่น้อง กุ้งสดกุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่สายบัวพร้อม กับมีผักกับผักแกล้มกับผักกาดหอมแล้วก็ผักกาดขอนนำพี่น้อง ได้คะน้าเคี่ยวมานำนี่
ฟังก็คือกันล่ะครับ
คือกันเอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมานี่มาแซ่บๆนำกันได้ครับ อ่ะขอลองกุ้งสด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ย
สดน้ำ อืม พอดีกระแตน้อยสดได้อยู่พี่น้อง ตำมาแบบสวดถาด อ้าว น้ำน้ำ สดน้ำออก
โรยเพชรเม็ดกระถินพร้อมเลยครับ
อืม
อืมหนาว
แบบบ่ได้บีบ <laughs>
สดๆเลยครับ เอาอีต้นหน้าบ้านนะครับ เรื่องกำลังสุก กำลังเต่งตึงนะครับนาว
เขาเรียกว่ากำลังกำลังมีน้ำ <laughs> อืม ใส่สายบัวนำ
เบากำก็ได้ พาเมื่อใส่ปุ๋ยมันนะครับมื้อนี้เมื่อพ่นทางใบนะครับ มันปุ๋ยทางดินบ่เอาครับมันแพง <laughs> นี่เอาทางใบก่อนนะครับเนาะ มื้อเช้า มันเฮาจะเดือนเดือนหนึ่งบ่ทำหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่ง
มันมันเดือนหนึ่งเด้อครับ
อืมอันนี้กุ้งสด กระแตน้อยเอากุ้งสุกดอกพี่น้อง
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเฮ็ดไร่เดียวนั่นครับ
<laughs> มากลับมาสิหิวๆพี่น้อง แดดแดดเริ่มออกพี่น้อง ฝนเช้าตก ก็อยากกินเมนูตำ
คิดอยากตำกุ้ง สายบัวว่าซั่นครับ
อืม อืม กระเทียมโทนนำ อืม ขนาดเคี่ยว เอาจุ่มน้ำเนี่ย มันจั่งได้น้ำนัวพี่น้อง
ขอปลาสด
หือ
ขอปลาสด
สดเอาบ่ <laughs>
<coughs> มันจั่งได้น้ำนัวเด้อครับ
ฝนเช้าตกแดดออก อากาศกำลังพอดีพี่น้อง บ่ร้อนแรง มันหวานเนาะเนื้อกุ้ง อืม
ใส่กับสายบัวครับ
ข้าจะกินยัดใส่ยัดใส่พี่น้อง <laughs> รสชาติเป็นแนวใด <laughs> เนื้อกุ้งหวานหวานเด้งๆพี่น้อง
ใส่กับสายบัวครับโอ้แน่นอนเลยครับ ผมก็เคยได้เฮ็ดเทื่อแรกแหละครับ ตำใส่สายบัวนะครับ
ถ้าสดๆนี่แห้งจะหวานมาจากเด้งเนาะ
อืม โอ้ยอยู่แล้วหวานอยู่แล้วจะบ่เอาลอง
อืม นี่พี่น้อง บักนาวบ่ได้บีบเลย <laughs> หอมบักนาวบักนาวมันใหม่เนาะ
มะนาวมันใหม่ เก็บจากต้นเลยแหละครับบักนาวนี่ บักนาวปีนี้ดกครับจับหลายขนาด
แต่มันสิหน่วยใหญ่บ่ ขนาดเคี่ยวกับ เป็นรสชาติคือกันกับ ผักกาดหอมนี่ล่ะพี่น้อง แต่จะออกคิ้วๆจักหน่อย
อืม
อืม แซ่บ เมนูตำ <laughs> ของมัก
ฝนตกเช้าครับจักมื้อเดี๋ยวผมพาไปหาอั่น หน่อไม้อยู่มาแกงอยู่ครับ ลงห้วยนะครับ
ไปลองหวยบ่
ลงห้วยก็มีทั้งไร่มันหมดแล้วครับ
เป็นตาหนอขาวๆออกนะ
อืม
เป็นไง
อืม แซ่บนะ
ครับหวาน
อือ
<laughs>
นี่ครับเขาว่ากินบักเขือเขือนี่ผิวดีครับผมกินบักเขือก่อนครับ
คนแต่กุ้งสุกค่ะกุ้งกุ้งดิบให้
เอากุ้ง กุ้งสุกจ่อยยัง
กระแตน้อยเน้นกุ้งสุกพี่น้อง
พี่ของผมต้องนี่ครับ เอาไปกับแกล้มเลยเนาะครับเนาะ กับแกล้มแห้งคักเลยครับ
เป็นกุ้งลายเสือพี่น้อง เนื้อนี่เด้งกรุบกรุบ เอาแช่น้ำโซดานำ อืม เอาไหมกระถิน
ถ้าบ่าวกำกินบ่สุภาพจั่งใดก็ผมขอโทษขออภัยหลายนะครับเนาะ บางครั้งบางคราวมันก็มีอยู่ครับเป็นบางเทื่อครับ
ขอผักกาดหอมแหน่
อืม อืมโอ้โอ้เหี้ย เอา โอ้กระแตน้อยเน้นเน้นผักเลยครับมื้อนี้
เมนูตำแต่แต่ก็เน้นผัก อื้อ สวดถาดพี่น้อง จะเบิดบ่ เทื่อแรกสิหิวหิว อืม ใส่สายบัวนำก็แซ่บเนาะ
เออแซ่บเลย
ยำแบบกรุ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 บ
ตอนไปเอาสายบัวบ่ได้ถ่ายพี่น้องมั้งครับน้องอยู่น้องน้องเฒ่านะครับ
อืม
โอ้ยอ่ะเอาเดี๋ยวก่อนนะครับ
อืม นั่งอยู่ใต้ร่มม่วงลมพัดเย็นดีขนาดพี่น้อง
ลมบ่ค่อยแรงหรอกครับมื้อนี้
แต่บรรยากาศขนาด
บ่แรงคือมื้อวาน
บ้านนี้บ่มันจะเริ่มร้อนบ่
อืม
อืม สายบัว
มื้อวานกินปลาหมึกนี่ก็โหแซ่บอยู่เด้อครับมื้อวานนี้มื้อนี้มากินกุ้งเนาะครับลงทะเลครับ
อืม ยัดใส่ยัดใส่ เริ่มแล้ว <laughs> มาเมื่อยๆสิหิวๆพี่น้อง <laughs>
หญ้าอยู่หุ่นมันกำลังเด้อครับ กำลังเกิด
ปรุงพะเยะพะแยะขึ้น เอาบีบมะนาวใส่เลย โหด ยังบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง
อ่ะตัวสุกเจ้า เอาตัวผีแม่หอย
นั่นดิบๆ <laughs> ดิบ แต่แต่น้อยเน้นสุกดอก
มันมันดิบ ซาซิมิครับ <laughs> ซาซิมิกุ้ง
อืม หยังน้อนี่ อืม อาจสิเอามะเขือเทศ
ตำคล้ายๆตำบักหุ่งนี่แหละครับแตกต่างเนี่ยใส่หอมเปรย์ครับ กับกระเทียมโทนผมสิใส่กระเทียมโทนนะครับ
อื้อฮือ กุ้งแบบ ตัวใหญ่ใหญ่แรง เนื้อแน่นดี
นะมะนาว บีบมะนาวเสร็จมันสิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับโอ้ดีแท้เด้อครับ สดครับมื้อนี้โอ้ย
สายบัวนี่ก็แซ่บนะ
โอ้ยอืม อุ้ยแซ่บเด้ ผมก็เฮาก็มาลองตำเบิ่งครับโอ้ยแซ่บครับโอ้ลมๆ
ลมพัดเย็นดี อืม กวาดเอาเม็ดกระถินพี่น้อง <laughs> เม็ดกระถินอยู่ทางใต้ กับขนาดที่เอาบ่เป็นไร
หือ
อากาศหอมมันนะ
มาอืม หาเชียว หาผักกาดหอมอ่ะ
หืม <laughs>
ผักเอาไว้ข้างข้างนอกอยู่ครับไว้ข้างๆนะครับ
เอาผักกาด
เก็บใหม่ๆมันแซ่บเลยครับ
อืม
อิหยังก็แซ่บเนาะครับคันใหม่ๆ
อากาศหอมมันหวาน มันกรอบๆหวานๆ อืม มีบักนาวใส่ อืม มีบักนาวใส่หนึ่ง มีรสชาติขึ้นมาเนี่ย
ฮะพอดี
แล้วก็มันไม่เปรี้ยวมาตัดจังหน่อยพี่น้อง
นี่ครับบีบใส่ตัวนี้ นี่ กุ้งแช่น้ำปลาเด้เนาะครับเนาะ
สด สดเนาะ
ถึงใจเลย
ใส่กระเทียมโทนนั่นแหละ
อืม
กรอบๆ
งวดนี้บ่หลงเป้าดอกครับ มันแท้หลงเป้าอยู่เลยครับ <laughs>
<laughs> มันเป่าอยู่บ่
เออแต่สดแจ่วยังเป่านะครับเนาะ
อ่ะตัวนี้ให้เจ้า
ขอบคุณครับ <laughs> ตัวมาสุกคักนะครับ <laughs> คักเนาะครับ
บัดสิเบิด เริ่มสิเผ็ดๆพี่น้อง
อืม อืม
อืม
โอ้ลมมาก มากแห้งไปหมด
ไปบัว
ว่าสายบัวเส้นน้อยพุ่นเนาะ
อืม ยำ
หำพุดอืม
กรอบกรอบกรอบอืม ได้ใส่บัวก็แซ่บนะ ไปเห็นบัวเพิ่นลองเอาไปตำกุ้งสดเบิ่งนะเผื่อมันแซ่บ <laughs> มันก็ได้หน่อยว่า <laughs> ก็เลยมาจัดเบิ่งแซ่บอยู่ใส่ใส่สายบัวนำก็แต่น้อยคิดว่ามันสิฝาดพี่น้อง มันบ่ฝาด เอามาเจ้า
อืม ก็บ่เอามา
อืมก็แบบ
ข้ามอ่ะอืม
ก็แบบเอาตอน
อืม
ตอนสายบัว
อืม มันก็งาม
<laughs> อืม
อืมอ่ะ
เอาบัว
นี่ครับ ตัวสุดท้าย <laughs>
อืม ผักเอามาเพิ่มก็บ่เบิดซ้ำพี่น้อง
เลือกกระเทียมโทนครับ
จะใส่กับเม็ดกระถินนี่
อืม
แบบมัน
อืม
ตอนสายบัว อืม สดน้ำเนาะ
น่าจะเชิญ
<laughs> ว่าสิเงียงให้ อยู่คักพี่น้องบัดนี้ อื้อ
ถ้าสดกับผัก แน่นอนเลยครับไปก็จะบาดครับ
สมอยากเลยพี่น้อง
สมหิวดีครับ
คิดอยาก ไปนั่งอยู่ไร่มันคิดอะเมาะอะเมาะอยู่ อื้อ อยากตำเดะ จักสิตำหยังดีน้อ
โอ้ มื้อนี้ก็แซ่บครับตำสายบัวกุ้งสด สองอย่างทั้งสดทั้งสุกทั้งสดครับ <laughs> แซ่บคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้
กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวก่ำขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ